วันนี้นะครับจะพามาอัปเดตในส่วนของคู่มวยหยุดโลกแห่งปีนั่นก็คือรถถังนะครับจิตรเมืองนนท์เจอกับทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ข้าวนะครับซึ่งเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์มวยไทยของรถถังนะครับส่วนในส่วนของสถิติการชกอายุเท่าไหร่อะไรยังไงยังไงเนี่ยก็คือทางเพื่อนๆพี่ๆน่าจะมีในส่วนของไอ้ตัวข้อมูลในส่วนนั้นและหรือก็สามารถที่จะไปหาได้จากข้อมูลจากทางด้านอินเทอร์เน็ตนะครับวันนี้เนี่ยเราจะพาทางด้านเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเนี่ยไปดูในส่วนของตัวคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นการวอร์มก่อนที่จะถึงวันชกจริงนะครับและก็จะได้มาดูทั้งสองทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งส่วนที่ชอบซุปเปอร์เล็กและส่วนที่ชอบรถถังนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะว่าแต่ละท่านเนี่ยเขามีความคิดเห็นยังไงมีความคิดเห็นเหมือนกันหรือต่างกันยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวจะไปเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับคอมเมนต์แรกนะครับความไวพอกันกามแข็งหมัดหนักต้องรถถังซุปเปอร์เล็กยังไม่เคยเจอต่อไม้เคี่ยมเชื่อว่าถังไม่ถอยแน่ต่อด้วยคอมเมนต์นี้นะครับคอมคอมเมนต์นี้เนี่ยมาตอบคอมเมนต์แรกนะครับ คู่ชกที่ซุปเปอร์เล็กเจอรถถังยังเอาไม่ลงเลยนะสองคนเลย คอมเมนต์ถัดไปนะครับผมไม่ได้เข้าข้างทางใครชอบทั้งคู่แต่กลัวรถถังจะเข้าทางศอกแตกครับ ซึ่งคอมเมนต์นี้เนี่ยผมก็มีความคิดเห็นเนี่ย เหมือนกับทางด้านคอมเมนต์นี้นะครับก็ต้องบอกว่าซุปเปอร์เล็กณตอนนี้เนี่ย อาวุธอีกตัวหนึ่งที่อันตรายที่สุดนั่นก็คือศอก มาต่อที่คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับผมผมก็ เอฟ ซี ถังนะแต่ซุปเปอร์เล็กอาวุธหลากหลายกว่าเยอะแถมหนักหน่วงทุกดอกถังได้แต่หมัดและความอึดที่ดีกว่า คอมเมนต์ถัดไปนะครับผมถ้าซุปเปอร์เล็กต้านทานพลังหมัดของรถถังได้สนุกแน่นอน ต่อกันอีกคอมเมนต์เลยนะครับผมรถถังชั่วโมงนี้แข็งจัดไม้หน้าสามฟาดจะลงเปล่าอยู่รถถัง นะครับก็อยู่ทางด้านฝั่งรถถังนะครับผมคอมเมนต์นี้นะฮะเชื่อในความอึดถึกทนของทางด้านรถถังคอมเมนต์ถัดไปนะครับผมเล็กไม่ธรรมดาครับช่วงเวลานี้แต่รถถังยังไงก็ยี่ห้อรถถัง ห้าทับสี่ นี้ต่อรถถังวางเดิมมะม่วงหนึ่งลูกนะครับผมเดิมพันด้วยมะม่วงหนึ่งลูกกันเลยเชียว คอมเมนต์ถัดไป อย่างเดียวที่น่ากลัวสำหรับรถถังคือชอบลองของยื่นหน้าให้สับเพื่อต้องการรู้ความอดทนของตัวเองอันนี้อันตรายสุดๆเมื่อเจอ วงเล็บซุปเปอร์เล็กส่วนตัวผมเชื่อนะครับว่าไฟนี้เนี่ยรถถังอาจจะไม่กล้าที่จะยื่นหน้ายื่นตาให้ต่อยอย่างกับที่คู่ต่อสู้ที่ผ่านมาครั้งก่อนนะครับเพราะนี่คือซุปเปอร์เล็กนะครับผมยังไงก็ต้องไม่ประมาทและก็ระวังตัวที่สุดด้วยคอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับผมมองว่ารถถังช้ากว่าซุปเปอร์เล็กเจอศอกเจอแข้งแล้วก็ลูกกันครบเครื่องเสร็จแน่นอนถังต่อที่คอมเมนต์ถัดไป อาศัยความอึดทนแต่เสียหน่อยคืออาวุธช้าแค่นั้น จากคอมเมนต์แฟนมวยหลายๆคนยังมองว่าอาวุธของรถถังยังช้ากว่าซุปเปอร์เล็ก มาดูคอมเมนต์ถัดไป เขาคงศึกษาและแก้เกมกันมาเรียบร้อยแล้ว ขึ้นอยู่กับว่าใครออกอาวุธเข้าเป้าและรุนแรงมากกว่ากัน คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับผม สู้ๆครับรถถังเชียร์เต็มที่ ตอนนี้ซ้อมให้หนัก พักผ่อนให้เต็มที่ กินอาหารที่ดีมีประโยชน์ งดงานอีเวนต์ทั้งหมด ตั้งหน้าตั้งตาซ้อมอย่างเดียว แฟนมวยท่านนี้นะครับ มีเป็นห่วงในส่วนของตัวรถถัง เพราะช่วงหลังรถถังมีออกรายการบ่อย คอมเมนต์แฟนมวยท่านนี้แสดงความคิดเห็นน่าสนใจ บนเวทีเท่านั้นที่จะบอกถังเคยต่อยคนอื่นกระเด็นกระดอน แต่อาจจะต่อยเล็กไม่ถูกเลยก็ได้ หรือเล็กเคยเตะคนอื่นแทบร้องขอชีวิต แต่อาจจะเตะถังไม่สะเทือนเลยสักนิดก็ได้เหมือนกัน อะไรเกิดขึ้นได้ คู่นี้เก่งเจอเก่งสนุกแน่นอน คอมเมนต์ถัดไปนะครับ ส่วนตัวรถถังอาวุธหนักกว่า แล้วก็อึดกว่าแน่นอน ลูกบ้าเยอะกว่ามากเลย ฟันธงถ้าบวกกันเล็กโดนถึงน็อกเลยครับ ทางด้านแฟนมวยท่านนี้นะครับ มั่นใจมากนะครับว่ารถถังจะสามารถที่จะกดซุปเปอร์เล็กลงถึงน็อกได้เลย คอมเมนต์ถัดไป เชียร์เสี่ยถัง เชื่อใจความทรหดเสี่ยถังครับ ชอบท่าจับขาแล้วชกท้อง คอมเมนต์แฟนมวยท่านนี้แสดงความคิดเห็นน่าสนใจนะครับ ดูฟอร์มซุปเปอร์เล็กต่อยน็อกไฟที่ผ่านมาต้องยอมรับว่ารถถังช้ากว่าหนึ่งกิก เป็นเรื่องเป็นรองเรื่องอาวุธทั้งความเร็วศอกน่ากลัวมากๆ รถถังได้เปรียบคือความอึดความทนบอสชาตรียังให้สัมภาษณ์ว่ารถถังแต่งงานแล้วร่างกายไม่เก่งเหมือนเดิมยังไงยังไงก็ลุ้นเชียร์รถถังครับ ถัดไปนะครับผมสามยกวันรถถังฐานแน่นอาวุธหนักอึดทนซุปเปอร์เล็กฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆ เด่นศอกเร็วอาวุธครบฝรั่งที่เจอมาทั้งคู่ซุปเปอร์เล็กอัดดิ้นเฉียบกว่ารถถังเทียบร่างกายรถถังมวยซ้อมน้อยนะซุปเปอร์เล็กร่างกายและใจฟูลอยกว่า นะครับแล้วก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับผมใจใหญ่ให้ถังราคาสูสีถ้าไม่ปล่อยให้ซุปเปอร์เล็กฟันศอกชกแบบลีลาผมว่าสูสีถ้าชกแบบเอาใจผู้ชมบ้าระห่ำโดนแข้งศอกต้องลุ้นว่าวางแผนยังไงผมเชื่อว่ารถถังเนี่ยไฟเนี้ยจะชกรัดกุมมากขึ้นและซุปเปอร์เล็กเนี่ยถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ยินที่สุดที่รถถังเคยเจอมาในศึกวันจะซ้อมน้อย และก็ลอยหน้าลอยตาเป็นลำตัดแม่ประยูเนี่ยไม่ได้เลยเพราะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ยถือว่าประมาทและอาจจะทำให้เสียแชมป์ได้ท้ายแล้วเนี่ยเมื่อขึ้นไปเวทีเนี่ยใครเร็วกว่าแข็งแกร่งกว่าหนักกว่าทนกว่าคนนั้นก็เป็นผู้ชนะเพราะสุดท้ายแล้วต้องไปวัดกันบนเวทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นเพียงแค่ในส่วนของทัศนคติของแต่ละบุคคลนะครับซึ่ง สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมแล้วเพื่อนๆพี่ๆนะครับคิดเห็นกันว่ายังไงนะครับสามารถแสดงทัศนคติความคิดเห็นกันได้นะครับและก็ขอให้แสดงทัศนคติความคิดเห็นกันแบบสุภาพชนนะครับผมไม่ด่าทอกันนะครับแลกเปลี่ยนทางด้านในส่วนของทัศนคติและก็คาดการรูปแบบการชกผลการชกกันได้นะครับแต่ก็ไม่มีใครรู้นะครับจนกระทั่งทั้งคู่เนี่ยจะขึ้นไปชกกันบนเวทีนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมและยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยโลกขอบคุณครับ